กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เปิดมากับพ่อน้ำแม่น้ำโขงหรือว่าน้ำคลองนั่นเองพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มืดมืดเฮ้ยแนมออกไปหาเจ้ามันแดดแห้งพี่น้องเลย สบายดีตอนบ่ายๆเด้อพี่น้องเด้อสบายดีเบิดคู่คู่คู่คน
ได้ ได้แหงก็ไม่อยู่พี่น้องเอ้ย
กินยาชักยาได้แห้งแล้วบ่ได้ให้อยู่พี่น้อง บ่ได้ให้อยู่หยังจะให้พี่น้องกัน
ได้เห็น
เบิ่งคลิป <laughs> จะได้ว่าเบิดมือเบิดเว้นบ่ลงคลิป ลุกได้แล้วก็ให้มาเลยพี่น้องสิมาตึกแฮจักสิได้บ่ได้แล้วพี่น้อง
ครับ น้ำมึนพี่น้อง
น้ำคลองขึ้นพี่น้องเอ้ยลงมาตอนนั้นมาขี้หินน่ะยังเห็นลาย มาตอนนี้มีได้ยังเลยเห็นแต่น้ำพี่น้องเอ้ย แม่น้ำโขงยามบ่ายๆแดดๆ ประมาณบ่ายสองบ่ายสามแล้วแต่ยังแดดเชยอยู่พี่น้องเอ้ย ทางลงเพิ่นก็เนาะบ่ได้ธรรมดาเพราะว่าก้นขี้ถังมันเห็นอะไรพี่น้อง คือคือพี่น้องเอ้ย ลูกได้นะคือคือ ในไซส์สองคน พระเจ้าเล่นเล่นน้ำ
มา
โอ้ย <laughs> น้ำก็น้ำแห้งแห้งอ้าว <laughs> ตกลุกพี่น้อง
น้ำแห้ง
น้ำแห้งบ่ ไปตึกทางได้ซะ แต่เก่ามาสิมีเหือพี่น้อง ทหารเพิ่นยึดเหือไว้เบิดแล้วบ่มีฮอดเสียงเหือบ่เห็นฮอดเหือ แต่เพิ่นยึดไปไว้ท่าได้แล้ว
โอ้ย
อีหยัง อย่าบอกนะแหของ หึ
ฮะ
แหของบ่
เหยียบให้หานเลย
โอ้ย <laughs> เหยียบแหปูขาดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อืมพี่น้อง
ปลาเป็นแห้งเลย
ปลาเต็มแห อย่ามาคือเลยเฮ้ย ให้พี่น้องชมบรรยากาศ ยามน้ำขึ้น มันก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย มันจะยินเสียงเฮือคือลงมาสิก่อนเนาะมันเงียบ พระเจ้ายังบ่ให้แล่น ตอนนี้แดดแห้งแห้งพี่น้องเอ้ย เจ้าน้อยประว่าก็สิลงเล่นน้ำอะไรคะแนวนี่ฮ้อนก็ฮ้อน ลงบ่ไกลดอกย่านน้ำผัดไปน้ำแห้ง ตกลงเป็นอะไรเฮ้ยแฮน่ะ
แห้งห้อง
แฮของ <laughs> เกิบกับบ่ยอมเอาปดได้พี่น้องเอ้ยลงหมุดน้ำนะเพิ่นสิน้ำแห้งเพิ่นสิตกใต้พู้นพี่น้อง
กระดาษ
<laughs> น้ำแห้งไหลไปเลยเลย
เฮ้ย ได้แล้วเฮ้ย ปวดแฮนะ อาจจะจะ
เพิ่นให้น้องเพิ่นปลดพี่น้องน้องเพิ่นลงมาเล่นน้ำก่อน
ปวด
ชมบรรยากาศแคมป์ของบ่มีหยังหลายพี่น้องจักสิได้บ่ได้ดอกปลาก็ได้
สบายดีเด้
ว่านั่น ว่าสิลงมาอาบน้ำมันร้อนแฮง
สบายดีนะ
น้ำมันแห้ง
เฮ้ย
ป่าเขาเขายังเขาไม่ยังอ่ะ
ฮะ
ได้ป่าเขาไม่ยัง
ป่าบุรุ
อยากได้เขาบอก มาเซอร์ที่เกิดนะ
โอ้ ข่อยให้เจ้าใส่ข่อยก็ฮ้อนแล้วว่ะ
ถ้าได้เจ้าได้ของสีอยู่ น้ำมันแห้ง
อยู่
พวกนั้นไปปวดทางนั้นแน่
ฮะ
ไปปวดนั่นนั่น
เออ
จึงอยู่อ่ะ
ปวดแล้วจะบอส
<laughs> แหของเนาะ
หัวมักเกี่ยวหมงนั่นไปเลยมักเกี่ยวบอลมัน
หวานลงบาทเดียวหนึ่งแหเพิ่นของซับ
ไปแล้วนั่นนั่นนั่น
มีแต่ผู้บ่าวน้อยผู้บ่าวผู้ไทยพี่น้อง
โคตรไปโคตร บ้านบ้านเดียวกับห้อง
ได้จักโตแล้วเดี๋ยวนี้นะปลามาใส่เบ็ดนะ
ตองโตบ้าวโลกกับปลา
เออ
หาไว้
พี่น้อง
ห้าเดือน
ผู้บ่าวผู้ไทยน้อยมาหาใส่เบ็ด
มาเข่าเรียอะไร ฟังชากับบริฟังยังวะ
เจอเบ็ดน้ำคลองพี่น้อง
ยากน้ำมันนอด
ใส่เบ็ดอยู่แม่น้ำคลองอันเคยใหม่เพิ่นเอาหว่านบาทเดียวหนึ่ง ถือปลากระเป๋าซองโตก็ปล่อยไปปะว่าอยากเบิ่งก็บ่ให้เบิ่ง
<laughs> แหหาดลมโพพี่น้อง
แหขาดเป็นป่องเป็นป่องซะเพิ่นตึกไปใส่มากี่หิน
เสื้อเบ็ดนะ
น้ำแห้งบ่
ฮะ
น้ำแห้ง
แพงนั่นแหละ
อืม เป็นตาเย็นเนาะพี่น้อง ก็ว่าอยากลงอยู่คันแนวนะ อันนี้ก็ไข่พี่น้อง ถ้าอันยามน้ำมามันก็สิมีแต่กระแป้งอยู่ในกอไข่ยามน้ำบก อันนี้นะ น้ำขึ้นแล้วกระแป้งจักสิไปอยู่ไสเลยเนาะบ่ฮู้นำมัน
ต้องไว้เสื้อปองเดินนั่น
ว่ายว่าย
เบิดอันแม่น้ำคลองก็เหลือเรืออยู่ลำเดียวพี่น้องที่เขาเจ้าบ่เก็บ เรือหัว เจ้าสิไปใส่ทางใดเฮ้ย
ฮะ
เจ้าสิไปใส่ทางใด
เออ
ในใส่อันป้อมเบ็ด
เรื่องใครอยากนี่
ใส่ขี้กระเดือนหอยตะแลนพี่น้อง จุเพิ่นไปยามพี่น้อง
ไปแล้วแม่ที่มัน
น้องเคยใหม่
เลิกอยู่เลิกอยู่
น้องชายเคยใหม่เพิ่นได้ปลา
แต่เศร้ามึงหากินเนี่ยบ่โตน้อยๆนี่บ่
เออ มา
ว่า
เจอ
ได้ปลาตอง
อันเลอ
ตองนี่
อันเลอ
นี่
เอาว่าแล้วมันเลิกอยู่
เดี๋ยว
<laughs> อันนี้ว่าปลาตองน่ะ
อืมอันเลอมึงนะ
แต่ก็นำกันนะลิ
อืม
ว่ามากินนะ
นี่นะนะกินไปนะเดี๋ยว
ครับพี่น้อง
เลิกนะ
เออเออเบ็ดก็
กินน้ำกันนะมันนี่ก็ได้แล้วเด้อ
ตะผังคลองกับสูงค่ะพี่น้อง
น้ำมีเบิ้ง
หมาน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 
แพงได้จู มันดิ้งป่ามาหลุด
คืนคืนเจอดังนั้น
ไม่เอานะ เฮ้ยบัวปลา
ล้ม
สุเพิ่น
เฮ้ย
โป้มือไปน้อย
สุเพิ่นได้อยู่สี่โตละอยู่อันนั้นผู้สอง
เลิก เกินเลิกหมด
มันกินเลิก
ใส่เบ็ดใส่เบ็ดต้องตัดแน่นอน มืออาชีพจัดการตี
ตัด
อืม
อืม
มืออาชีพนั่นยังไปเลย
มันก็ตายแล้วว่ะ
ตัดเลยนะ ตัดเลยนะ จะมีได้ปะ
นะเซอเอามือน่ะแย่เข้าไป
พี่
ไปให้เจ้าก็ไปใส่
อันนี้มันกระต่าย
บ่อายน้องเตน้องได้ปลาได้โตเลย แล้ว
ไปไปขึ้นทางพี่ไป
ได้ปลาเป่าตัวเดียวสองตัวอยากเบิ่งกับปล่อยถิ่มนี่ เพราะว่าบ่เคยเห็นปลาเป่า เพิ่นว่าปลาเป่าอยากเบิ่งเพิ่นโยนตุ๊บขึ้นมาเพิ่นตกน้ำพี่น้องบ่ได้เห็นจ้อย
มาเจอนะมันเด็กน้อยสองคน
เบอะใส่อยู่ใส่ เอาเอา ลูกได้กับพามาเล่นน้ำคลองเย็นๆอีกพี่น้อง
มามึงถือว่าไปเลิกแท้นะ
ฮะ ยามเบ็ด มีได้กี่โต
น้ำซื้อน้ำซื้อสินโยก กินเด้อนี่นะ
ค่อย
ไปจังรอด
เอาเลย
ผู้ใดสิลงน้ำได้นะพี่น้องน้ำแห้งว่าซะ
เอาไปเดินไป
แต่ว่าเด็กน้อยทางเขาเจ้าผู้บ่ย้านน้ำเนาะคือว่าแล้วมันแคบแม่น้ำมันจังจะเกิด เพราะว่าบ่กล้าลงเด้อน้ำแห้งๆนั่น
เออมีได้เดิน มีเดินนี่
นี่คือปลาที่เพิ่น ได้จักตัวอันหนึ่ง
ปลาดาตัวหนึ่ง
ไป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 
ปลาขาวสองปลาตองหนึ่ง
อืมของเด็กน้อยพี่น้องของเคยใหม่น่ะบ่ได้ประตูแล้ว
แล้วปลาโตมันก็ลงมา
อันนี้คือรังนกอีหยังน่ะ
ลังนกแท้
รังนกแพ
เออ
<laughs> จับอยู่แคมโอ้ยฝ่าฝักมันออกเด้อน้ำเริ่มขึ้นมาหาเจ้าเลยเด้อนกน้อยเอ้ย
เสือเบ็ดนะ มักจิน เบ็ดนะ
นี่เด้นี่มันมันเบ็ดเนี่ยคุณ น้ำขึ้นแห้งพี่น้อง
สองโต
นี่พี่น้อง เออยินเสียงอึกกระทึกอยู่ได้ป้าว่ะซะ <laughs>
ได้อีกแล้วพี่น้องได้อีกแล้วปลาหลาดตัวลง
นาน ของเด็กน้อยเอาได้นี่ได้อีกแล้วป้าตัวพี่น้องปลาละอัด
มา
เอาเอา <laughs> เพราะว่าสินำลงไปถ่ายบ่ได้หรอกพี่น้องมันอยู่ใต้กอไข่พุ่น
เร็วเร็ว เออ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 
ป่าเบอร์ซีป่าเบอร์
ได้ปลาลาดอีกแล้ว สุเพิ่นได้หลายโตแล้วได้พี่น้องอัน กลุ่มอันผู้บ่าวผู้ไทยหน่อย
ตัวน้อย
สี่หาคน
เออ
สำคัญบ่เอาขึ้นมาเบิ่ง
เฮ้ย ไปแล้วนี่ตัวหนึ่งนี่
ทางเลอ
เอาไว้ให้อย่าไป
นานได้ขึ้นมาอีกแล้วพี่น้อง
โคตรจะเจอรุ่นซิน
น้องชายเคยใหม่เพิ่นได้ขึ้นมาอีกแล้วตัวหนึ่งฮัด พากันดังผึ่งเมื่อและได้
ให้หาลงไป เอามือก้อยเด้อซินเด้อ
พูน
ปันกับผู้ละโตมือก้อยเด้อ
เพิ่นสะเพิ่นใส่บ่ได้เพิ่นสั่งให้หมูเอาเมื่อก้อยพี่น้อง เคยใหม่นะเอาเอาปลากระเป๋านะเมื่อก้อย
ปั่นกันเลย ปั่นกันเนาะมัน
ปันผู้ละโตเฮ้ย
เฮ้ยระวัง เฮ้ยมันแน่น
มือก้อย
เอามาเอือบขี้ดินพี่น้อง
ผู้ผู้ละยาลาปะตองก็เอา
ออมเด้อ คือไม่ลาบ่ ปั่นกันเถอะ เนี่ยได้สองสวยหรือเปล่า นะ แต่อันนี้มันมียากแบบง่ายๆ
เจ้าเด้อบ่เห็นพ่อโตติเจ้า
ฮะ
เจ้าบ่ได้กินดอกเจ้าน่ะ
ไม่เห็นเลย
โอ้ย บ่ซ้ำหอดน้องบ่ซ้ำหอดเด็กน้อยเนาะพี่น้อง
ผมก็ซื้อเลย
เพิ่นหากันลงมาซื้อ เด็กน้อยลงมาแต่เฮิงแล้วพี่น้องเอ้ย อัน ตำบิดว่า สิลงมาเบิ่งน้ำเลยว่ามื้อแลงสิลงมาสอนแหยงลงมาพายแหยงพี่น้อง ว่าน้ำขึ้นแล้วบ่ขึ้นลงมาเบิ่งน้ำ
อันน้ำขึ้น อันนี้มีแมนเปิดได้อันนี้นะ
น้ำขึ้น
งมเซอร์เบตได้นี่นะมีแมนงมปลดป่า
ฉันบ่งมใส่เบ็ดฉันบ่
เอองมเซอร์เบต
ถ้าอัน เพราะว่าสิลงมาอันพายแหยงให้เบิ่งอีพี่น้องตอนแรง
พายเปิ้พายเอาเปิ้
พายเอาพายหยังกับไผสิฮู้เจ้าหาว่าชวนมาพายแหยงกับมาพายตัวเนาะได้บ่ได้กับไผสิจักเนาะพี่น้อง กอไข่ผู้เด้อสิเอาลงไปยามได้
พาย พายแยงอันบ้านผู้ไทยนี่สอนเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อท่าเบิ่งเด้อ แบบเลย
ถ้าเบิ่งสอนแหยงบ้านผู้ไทยสอนในแม่น้ำโขงพี่น้องเอ้ย
เออ
จักสิสอนแนวเลยแหละถ้าเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องมื้อแลงว่าสิลงได้หรือบ่ได้ เต็ม ใส่ไปใส่มาก็มีได้ ได้หรือบ่ได้ถ้าเบิ่งดูพี่น้อง
ได้
ของน้องนะ
นำกันนั่นแหละเนาะพี่น้อง
ของน้องก็ว่าได้พี่น้อง
อันนำกันห้องบ่เขาลงมาก่อนเด้ ลงมาลัง โอ้ ปลาลาดสามปลาหาวสอง
เปิดเบิ่ง แก้ปากเบิ่ง
แกปากหยังเดี๋ยวนี้
แก้ปากถุง
บ่
<laughs> ถุงแยงนั้น <laughs> เพราะว่าก็อดบ่ไหวพี่น้องเอ้ยลงน้ำซะมันร้อนแฮง นี่แปลว่าอันแปลว่าสิให้เบิ่ง
ลังนกแท้
รังนกแท้มีไข่อีกด้วย แต่ส่องบ่เห็นดอกปากหอมๆในสายปลาเด็กน้อยนะ โอ้ปลาตองปลาหลาดปลาขาวพี่น้อง เหลื่อมๆเนี่ย ภาพก็เพราะว่ามันแดดแห้งพี่น้อง ว้าวประหลาดกล่องตกน้ำซะเนาะ <laughs> เมื่อวันนี้ป้าวากะสิได้ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะฝาก
สิล่าเลย
ล่าตัวอยากเล่นน้ำอีก
บ่
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ป้าวาในเด้อพี่น้องเด้
ถ้าส้มมื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อ
อ ถ้าส้มมือแรงว่าป้าวาสิลงมาพายแหย่งกับเขยใหม่สิได้อีหยังพี่น้อง ลงมาเจาะเบิ่งน้ำแล้วก็สิลงมาพายแหย่งมือแรงว่าน้ำมันขึ้นพอสมควรแล้ว ป้าวากะสิได้ขอปิดคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ป้าวาในเด้อพี่น้องสบายดีอยู่ดีมีแฮงเบิดคู่ทุกคนเด้อสบายดี
สวัสดีพี่น้อง